กินแซ่บแชะสวย รวยวิว พักฟิน หนองคาย มุมใหม่สไตล์คุณ รีวิวหนองคาย EP ยี่สิบแปด วันนี้เรามาบุกตำนาน กินแซ่บที่ทุกคนต้องโทรจอง นั่นก็คือ แหนมคลุก เปาะเปี๊ยะทอด สูตรคุณย่า หลังปทุมเทพค่ะ ร้านนี้ไม่ธรรมดา ตั้งอยู่หลังปทุมเทพ ถนนปานคูณ ก่อนถึงแยกตลาดสนามบิน ที่นี่คือสูตรเด็ดคุณย่าที่ขายดีแบบถล่มทลาย รสชาติอร่อยเลิศ การันตีว่าไม่เหมือนใครในหนองคาย เป็นรสชาติโบราณที่หาทานยากค่ะ มาถึงเมนู signature แหนมคลุกที่นี่คือที่สุดของความนัว เปรี้ยว เผ็ด เค็ม มัน ครบรส คลุกเคล้ากันแบบถึงใจ กินคู่กับผักสดๆ คือฟิน ส่วนเปาะเปี๊ยะทอดก็กรอบนอก นุ่มใน ไม่อมน้ำมัน คืออร่อยจนหยุดไม่ได้จริงๆ ค่ะ ใครอยากมาโดนความอร่อยเลิศนี้ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะลูกค้าแน่นมาก ถ้าไม่อยากพลาด แนะนำให้โทรจองคิวก่อนมาที่เบอร์ ศูนย์แปดสามสามหกสามหนึ่งสี่สี่เก้า ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบ โมงเช้าเป็นต้นไป มาช้าอด หมดเร็ว ไม่รู้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ การันตีความกินแซบแบบสไตล์ใหม่ของรีวิวหนองคาย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า เราจะพาไปแชะสวยหรือรวยวิวที่ไหนอีก ห้ามพลาดนะคะ
แหล่งรวมเครื่องครัวคุณภาพดีเยี่ยมจากโรงงาน เรามอบให้คุณคุ้มค่าที่สุดทั้งปลีกและส่ง พร้อมบริการจัดส่งระหว่างประเทศ รุ่งเรืองเครื่องครัว ครบจบในสายเดียว ศูนย์เก้าสอง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าศูนย์เก้า
สัมผัสความอบอุ่นแบบครอบครัวที่รอต้อนรับคุณเสมอ ให้ธรรมชาติและอาหารอร่อยช่วยบำบัดใจคุณ เฮือนหาดคำ บ้านที่อบอุ่น
หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ